เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยล่ะที่เป็น mammillaria สามัญประจำบ้านของหลายๆคน เรื่องจริงใช่ไหม <laughs>
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง ddt กันแล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีน้องแมมสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่น่ารักนะคะ ออกดอกบ่อยเนาะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ หลักสิบเท่านั้นเองค่ะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ก็คือน้องแมมขนแมวนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆน้องอันนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ก็ชื่อว่าน้องแมมขนแมวค่ะ ซึ่ง mammillaria ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเราก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะเอาน้องแมมขนแมวนะคะ น่าจะเป็นไม้สามัญประจำบ้านของเพื่อนๆหลายๆคนเลยแหละ มาแนะนำให้ได้รู้จักกันค่ะ โดยที่น้องนะคะหาซื้อได้ง่ายค่ะ ทั่วๆไปเลยนะ แล้วก็ออกดอกค่อนข้างที่จะง่ายค่ะ แล้วจุดเด่นของเขานะคะแต่ว่าเป็นจุดด้อยของเรานะ ก็คือเขามีหนามด้วยนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ mammillaria เนี่ยข้อดีของเขานะคะสำหรับคนที่ชอบสายนี้เนี่ย นอกจากความมุ้งมิ้งแล้วเนี่ย ก็คือเขาจะไม่มีหนามใช่ไหม แต่สายพันธุ์นี้ค่ะ มีความพิเศษอยู่ก็คือเขามีหนามด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหนามเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับเราเท่าไหร่นะ เรานะคะก็จะให้ดูหนามของน้องเขานะคะ หนามของน้องเขาเนี่ยถ้ามองจากในกล้องนะคะ เนี่ยมันจะแทงขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ เนี่ย นี่นะคะ เห็นปะ มันจะเป็นหนามนะคะ ไม่ใช่หนามธรรมดานะ เป็นหนามที่ยาวแล้วก็ปลายหนามเขาจะงุ้มเข้าไปด้วยนะคะ ไอ้หนามอันนี้ล่ะค่ะตัวดีเลยนะ เพื่อนๆ มันเป็นตัวเกี่ยวทุกอย่างนะคะเกี่ยวนิ้วเกี่ยวเสื้อเกี่ยวสิ่งต่างๆนะคะ แล้วทำให้โอ้ แล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกเจ็บได้ง่ายมากๆนะคะเนี่ย ถ้าใครที่เลี้ยงแมมขนแมวนะคะ ต้องเข้าใจอย่างแน่นอนค่ะ ว่าไอ้คำว่านักเกี่ยวเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เนี่ยดูดี มันจะมีหนามอยู่รอบต้นเลยนะคะ ไอ้เจ้าหนามตะขออันนี้นะคะอุ้ยเพื่อนๆดูดิ นี่นางยังเกี่ยวกันเองเลยนะคะเนี่ย ดู เห็นปะ หนามนางรุนแรงมากนะคะ ถ้าเกี่ยวโดนเนี่ยเจ็บแน่นอนดูดิ ขนาดนี้นะคะ วางติดกันยังเกี่ยวต้นข้างๆเลยเห็นปะ ดูดูดู ดู เนี่ยตรงนี้เห็นปะ <laughs> ในส่วนการเปลี่ยนกระถางนะคะ สิ่งที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ก็คือต้องมีถุงมือค่ะ เพราะด้วยความที่หนามเขานะคะ เกี่ยวนิ้วเพื่อนๆอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ถุงมือเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางน้องแมมขนแมวนะคะ ก็ถุงมืออะไรก็ได้เนอะ แค่ให้หนามไม่ตำนิ้วเราก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นี่นะเราก็รื้อกระถางเขาออกมานะคะ อันนี้เรากำลังจะเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่นะคะ เนื่องจากน้องนะคะ คับกระถางแล้วนะ ดูสิ ดูดิ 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 เห็นบ้า มันติดถุงมือเราขึ้นมาด้วยนะเพื่อนๆ หนามมันร้ายกาจมากเลยนะคะ ต้องระวังมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเรานะคะก็จะทำการย้ายบ้านใหม่ให้กับน้องค่ะ โดยที่ อ่ากระถางเรานะคะ ก็จะรองก้นด้วยหินภูเขาไฟก่อนเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นดินที่เราใช้ค่ะ เราก็จะผสมค่อนข้างที่จะร่วนนะคะ ก็ดินก็จะใส่ดินใบก้ามปูใช่ไหม เพอร์ไลท์ พีทมอส แล้วก็ อ่า อะไรอีกอะ หินภูเขาไฟแค่นี้เองนะคะ เป็นส่วนผสมแล้วก็ผสมให้โปร่งๆหน่อยนะคะ นี่นะ ก็จะรองก้นไปก่อนหนึ่งส่วนนะคะ จากนั้นนะ เราก็จะใส่ปุ๋ยค่ะ ก็คือ ออสโมโคด นั่นเอง จริงๆอะใส่แค่ ห้าหก เม็ดก็พอนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ก็จะใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเพลี้ยนะคะ นี่ก็ใส่โปรยๆลงไปนะคะ พอให้มองเห็นค่ะ แล้วก็ทำการปลูกน้องๆลงไป แบบปกติได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการโรยหินโรยหน้าลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ สวยไหม อันนี้ก็คือบ้านใหม่ของน้องแมมขนแมวนะคะ ที่เราเพิ่งปลูกเสร็จค่ะ
และน้องแมมขนแมวนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของแมมมิลลาเรียนะคะ ที่ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่ชอบดอก สายพันธุ์ที่ออกดอกง่ายๆนะคะ เลี้ยงสายพันธุ์นี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
โดยที่ลักษณะของตุ่มดอกนะคะ ที่เขากำลังแทงขึ้นมาเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ย แบบนี้นะ เห็นปะ อันนี้คือดอกนะคะ ที่ยังไม่บานแล้วกำลังจะแทง ดอกขึ้นมานะคะ เนี่ย อันนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ อันนี้จะซ่อนอยู่ข้างในนะ เนี่ย ตุ่มดอกที่กำลังจะแทงขึ้นมาค่ะ ส่วนตุ่มดอกที่เหี่ยวไปแล้วจะเป็นแบบนี้ที่บานไปแล้วนะคะ เนี่ย มันจะแบบไม่เป็นช่อนะ มันจะเป็นเหี่ยวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตุ่มดอกที่บานไปแล้วนะ ถ้ายังไม่บานมันจะเป็นพุ่มๆ เนี่ยดูดิเห็นปะ นางกำลังรอบานอีกเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สายพันธุ์นี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะออกดอกง่ายค่ะ ถ้าใครนะคะที่ชอบดอกนะคะ ตะมูตะมีแบบนี้นะ สามารถไปซื้อน้องมาเลี้ยงกันได้นะคะ
ในส่วนของวิธีการนะคะ จะทำยังไงให้ได้ฝักนะคะ ที่จะนำไปเพาะเมล็ดเนี่ย ก็คือเพื่อนๆก็จะต้องผสมเกสรค่ะ โดยที่เพื่อนๆนะคะ ก็จะต้องนำพู่กันนะคะ ไปปั่นค่ะ ที่ฐานดอกนะคะ เพื่อให้เกสรตัวผู้นะคะ ติดมาที่ปลายพู่กัน แล้วก็ปั่นเข้าไปในเกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะ ทำซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเรามีวิธีการนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับวิธีการผสมเกสรน้องแมมนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็รอค่ะ เรานะคะไม่เคยจับเวลาแต่จำได้ว่ามันนานมากๆค่ะ หลายๆเดือนเลยนะคะ ฝักเขาถึงจะสุกแล้วเขาก็จะดันฝักสีแดงๆที่เป็นคล้ายๆกับเม็ดพริกนะคะ ขึ้นมา หรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนค่ะ เคยจับเวลาไหม มาเม้นบอกกันหน่อยสิว่าประมาณกี่เดือนนะคะ ฝักถึงจะสุก เพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบน้องแมมขนแมวเหมือนกันเนี่ย เม้นมาบอกหน่อยสิว่าทำไมถึงชอบน้องแมมขนแมวคะ และมีวิธีการจัดการกับหนามของน้องยังไงไม่ให้ตำมือของเรา มาเม้นมาแชร์วิธีบอกกันได้นะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดีดีทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย